สวัสดีครับ เจมส์สุพนันท์แตงโสภานะครับ ผมเป็นผู้จัดการทีมของ Turtle Monster นะครับ เป็นทีมที่เพิ่งสร้างใหม่เมื่อปี 2023 ของเราที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ โดยทีมของเรานะครับ มีรถคันแรกเป็น Ford Mustang GT นะครับ ส่วนนักขับของเราคือคุณเซมยูรมัตนะครับ เป็นนักขับสัญชาติตุรกีนะครับ เป็นเจ้าของรถ Ford Mustang GT แล้วก็ขับรถเองด้วยนะครับ ซึ่งในปี 2023 ที่ผ่านมาในสนาม 1-2 ที่ บุรีรัมย์นะครับ เราได้ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เราจบอันดับที่ 6 นะครับใน race 1ส่วนใน race 2เนี่ยเราไม่จบการแข่งขันนะครับ เนื่องจากมีปัญหาเกี่ยวกับระบบคลัตช์นะครับ ซึ่งสนามบางแสนเนี่ยนะครับ เราได้ทำการเตรียมพร้อมรถนะครับเซตรถทุกอย่างนะครับ ทั้งระบบเบรกระบบช่วงล่าง ระบบเฟืองท้าย ระบบเกียร์นะครับ รวมถึงตัวเครื่องยนต์เองนะครับ มีการปรับแต่งครับเช็คระบบหัวฉีดนะครับ เพื่อให้มันเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในสนามบางแสนสตรีทเซอร์กิตนะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะมีผลงานนะครับ ได้ถ้วยกลับบ้านบ้างนะครับ ก็จะมาพูดถึงสนามบางแสนนะครับ เราออกเดินทางกันตั้งแต่วันอังคารนะครับที่ 27 นะครับ ซึ่งอู่ของเรานะครับอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ไม่ไกลจากตัวบางแสนมากนะครับ เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าวันที่ 27 นะครับ ไปถึงสนามบางแสนเซอร์กิตนะครับ เรามีทีมงานของเรานะครับ มาถึงก็จัดบูธจัดของนะครับ เตรียมรถ ให้สำหรับการซ้อมในวันพรุ่งนี้นะครับ มีการเซ็ตรถนะครับ ให้มันเหมาะสมกับสนามบางแสนสตรีทเซอร์กิตนะครับ เพราะว่าการที่เรานำรถไปแข่งแต่ละสนามเนี่ยนะครับ จะต้องเซ็ตรถแล้วก็ทำ balance รถเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราต้องทำรถให้เหมาะกับสภาพสนามนะครับ ดูสภาพผิวถนนนะครับ อุณหภูมินะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่เราจะแข่งขันนะครับ รวมไปถึงลายสนามแล้วก็สไตล์ของนักขับของเรานะครับ ซึ่งจะ ต้องปรับรถนะครับ ให้เหมาะกับนักขับให้เหมาะกับสนามนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยนะครับ สามารถทำเวลาต่อรอบได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ทำเวลาในการแข่งขันได้ดีที่สุด ก็เลยต้องมีการ set up ปรับรถก่อนที่จะทำการซ้อมนะครับ เพื่อว่าเราเนี่ยได้ ผลการ set up ที่โอเคแล้วหรือยังนะครับ ในช่วงวันซ้อมนะครับ เวลาเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ2นาทีกว่าๆนะครับ ซึ่งคนอื่นเขาก็นาที 40 กว่า เราก็ต้องเพิ่ม การ set up ปรับแต่งไปอีกนะครับ เนื่องจากว่านักขับของเราเนี่ยครับยังไม่คุ้นชินกับสนามด้วยนะครับ แล้วก็ตัวรถเองก็ต้องมีการปรับแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าคนขับของเราเนี่ยครับจะชินกับการขับรถขับเคลื่อนล้อหน้ามานะครับ แล้วโยกมาขับ Ford Mustang GT ตัวนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ซึ่งต้องปรับ การขับขี่เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับตัวรถแล้วก็ให้มันสามารถทำความเร็วได้มากกว่านี้นะครับ หลังจากเราซ้อมในวันแรกนะครับ เห็นว่ารถของเรากับนักขับเนี่ยนะครับ ก็ยัง match เข้ากันได้ไม่ค่อยเต็มที่นะครับ แล้วก็การเข้าโค้งของรถเนี่ยครับ ก็ยังไม่ยืดหยุ่นแล้วก็อิสระพอที่จะเข้าโค้งในสนามบางแสนได้ดีนะครับ เราก็ต้องมาทำการปรับแต่ง setup นะครับ ตามที่นักขับต้องการแล้วก็ตามปัญหาของ ระบบช่วงล่างที่เราเจอนะครับ ว่าเราจะแก้ไปทางไหนนะครับ เราเนื่องจากว่าสนามนะครับ ผิว track ครับ มันค่อนข้างเรียบนะครับ เนื่องจากว่าบางแสนปีนี้มีการทำผิว track ใหม่นะครับ ผมก็เลยเซตรถให้มันแข็งนิดนึงนะครับ เพื่อที่ให้มันสามารถขับไปในผิวเรียบนะครับ ได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่เกิด bump มากๆนะครับ ในผิวที่เรียบแต่ทีนี้นะครับ มันดันมีปัญหาใน track ที่ไม่ได้เทใหม่นะครับ มันมีการ bump เกิดขึ้นนะครับ เราก็ต้องปรับรถ ให้รถโช้คเรานะครับ มันมีความ soft ลงครับ นิ่มลงเพื่อให้มัน match กับพื้น track เก่าด้วยนะครับ มาถึงการ qualify นะครับ ซึ่งสนามบางแสนเนี่ยนะครับ ก็นักขับเรายังไม่ค่อยคุ้นชินกับตัวสนามสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำเวลายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รวมถึงตัวรถด้วยนะครับ ก็เรายังปรับรถให้มัน match กับตัวผิวสนามเนี่ยยังไม่ได้ไม่สมบูรณ์พอนะครับ ในวัน qualify ก็ทำเวลาออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่ารถเราก็ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ไม่มีการชนอะไรนะครับ ซึ่งเราได้ออก grid start เป็นอันดับที่ 7 นะครับ ในวันแข่งจริงในวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ ก็ต้อง push นิดหน่อยนะครับ ในช่วงแรกๆ เพื่อที่จะ เอาอันดับกลับคืนมานะครับ เพื่อให้อยู่อันดับ1 ถึง 5นะครับ เพื่อเราจะได้มีโพเดียมแล้วก็มีถ้วยกลับบ้านนะครับ ในสนามบางแสนนี้นะครับ ซึ่งการ qualify นั้นนะครับ กรรมการเขาก็จะให้เราเนี่ยนะครับ ขับรถลงไปในสนามแข่งนะครับ เป็นเวลา 15 นาทีหรือว่า 20 นาทีก็แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็ใครที่ทำเวลาต่อรอบนะครับ ได้ดีที่สุดก็จะได้ออกตัวเป็นอันดับที่ 1 แล้วก็เรียงลำดับต่อๆกันมานะครับ ตามว่าใครทำเวลาต่อรอบได้ดีที่สุดนะครับ ก็เช้าวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ที่บางแสนสตรีทเซอร์กิตนะครับ เราได้ทำการแข่งขันเป็น รุ่นแรกเลยนะครับ ในรุ่นซุปเปอร์คาร์ GTC นะครับ เราแข่งกันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งเลยนะครับสำหรับเช้าวันเสาร์เนี่ยนะครับ ซึ่ง การออกตัวครับ เราอยู่ใน grid start ที่ 7 นะครับ ตอนนี้แผนของเราคือก็ประคองรถนะครับ ขับให้มันจบนะครับ เนื่องจากว่าโอกาสเกิดอุบัติเหตุในสนามบางแสนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งถ้าเราเกาะติด1ใน 5 ได้นะครับ แล้วก็ ทำความเร็วให้อยู่ในกลุ่มได้นะครับ ก็อาจทำให้เราสามารถรับถ้วยได้นะครับ ซึ่งเราก็ได้เตรียมแผนของเรามาประมาณนี้นะครับ ซึ่งในการแข่งขันจริงนะครับ ก็มีรถ GTR นะครับ เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็มีรถของเบอร์ 65 นะครับ จาก RR Motorsport ได้เกิดอุบัติเหตุ รวมถึงรถของเจรินโรเบแฮมนะครับ ก็มีปัญหาทางด้านเบรกนะครับ ก็เลยทำให้ เราเนี่ยนะครับได้อยู่ในอันดับที่ 4 แล้วก็จบในอันดับที่ 4 ของสนามบางแสน Street Circuit ใน race แรกนะครับทำให้เราได้ถ้วยรางวัลอันดับที่ 4 มาได้นะครับ ซึ่งการแข่งขันในวันอาทิตย์นะครับใน race ที่ 2 ของสนามบางแสนนะครับหรือ race ที่ 4 ของ Thailand Super Series Supercar GTC ปี 2023 เนี่ยนะครับ เราก็ได้ออกตัวได้ดีมากนะครับทำ rolling start ได้ดีก็ออกตัวจากที่ 7 นะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 5 เลยหลังจาก rolling start เสร็จแล้วเราก็ประคองจนจบในอันดับที่ 5 นะครับ แล้วเนื่องจากว่ารถเบอร์ 44 ของแจ็คแลมวาดเนี่ยนะครับเกิด DNS มีปัญหาด้านน้ำหนักนะครับ กรรมการก็เลยปัด ให้เรานะครับขึ้นไปเป็นอันดับที่ 4 แทนนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยนะครับ จบสนามบางแสนของทั้ง 2 วัน ด้วยอันดับที่4ครับได้ 2 ถ้วยจากสนามบางแสน Street Circuit นะครับ แล้วก็ตัวถึงตัวรถแล้วก็ ภาพรวมของรถที่ก็ถือว่าครบสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นไปตามสโลแกนครับ วิ่งครบจบรถสวยมีถ้วยกลับบ้านนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับ Turtle Monster ในสนามที่ 2 นี้นะครับ ก็สนามหน้าเจอกันที่เซปังนะครับ ประเทศมาเลเซียก็ฝากติดตามทีมเด็กไทยบ้านๆด้วยนะครับ Turtle Monster Garage นะครับ ขอบคุณครับ